มาถึงช่วงสุดท้ายที่เราจะได้พูดคุยกับบุคคลที่กำลังเป็นที่สนใจนะครับ
To be number one T-pop ค่ะ คุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเขามากันแบบเบาๆ
อ่ะเบาๆแล้วจะได้ยินเหรอครับแบบนี้
ก็ต้องลองไปฟังเพลงเขาดูค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ขนาดเขาจะร้องเบาแค่ไหนนะคะตอนนี้มีแต่แฟนคลับถล่มทลายทั้งประเทศไปแล้ว
กรี๊ดดังกว่าร้องเบาๆอีกนะครับเป็นคู่หูดูโอนะครับนั่นก็คือวง Singular นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปพบกับพวกเขากันเลยครับ Singular
ออกสู่เส้นทางใหม่ อยู่บนโลกใบใหญ่ ก้าวเดินที่ต้องไป ไกลแสนไกล บทเรียนที่เลยผ่าน อาจเติมด้วยน้ำตา และอาจต้องใช้เวลา เพื่อลืมมัน วันและคืนจะเป็นยังไงมันจะดีหรือร้ายมืดมัวหรือชัดเจนเพียงได้มองและยังได้เห็นมีคนที่อยู่ไม่ไกล ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ปลายทางจะเป็นเช่นไร ล้มลงและจะยืนขึ้นได้หรือไม่แค่มีเธอและฉันไม่เป็นไร บรรยากาศจะร้อนแรงหรือเหน็บหนาวเท่าไร ฝนนั้นลบเลือนหยดน้ำตาหรือไม่แค่มีกันและกัน ตลอดไป ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย เพียงเธอ นั้น ใส่ใจกัน เบาๆพอให้สอง เรา ไม่ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำดูตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีอะไรดีๆก็บอกให้ฉันใจฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆโอ้ โอ้ ค่อยๆรักกันเบาๆโอ้ ค่อยๆรักกันเบาๆ
ตอนนี้นะคะ
เอาละครับ
ขอต้อนรับ Singular ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับ สัวัสดีครับ
บ
เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังกันไปแล้วนะคะสำหรับ2เพลงด้วยกัน
ครับ
เพลงอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ ก็มีเพลงวันครับ เป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเราแล้วก็เบา
เบาๆใช่แล้วค่ะ
ที่พวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่พูดไปจริงๆแล้วเนี่ยเพลงเบาๆเนี่ยไม่ใช่เป็นเพลงแรกที่ทำให้เรารู้จัก Singular ใช่ไหมคะ เพลงแรกที่ทำให้หลายๆคนได้รู้จัก
ๆ ใช่ครับ
Singular เนี่ยคือเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่า 24/7 ครับ ก็เป็นซิงเกิลแรกของพวกเรา
อืม
อยากจะรู้อีกอย่างหนึ่ง
ว่าอะไรคะ
คำว่า Singular
อ่าฮะ
ทำไมถึงเป็น Singular และเป็นสองคน
อืม
มาใช้คำนี้
ก็ ความหมายของมันเนี่ยคือหนึ่งเสียงร้องบวกหนึ่งเสียงกีตาร์รวมกันเป็นหนึ่ง
อ
หนึ่งเดียวเพราะว่า Singular แปลว่าเอกพจน์
ื ม
ใช่ครับ
อ่าครับ
อ๋อนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงการรวมตัวของ Singular หน่อยละกัน แล้วขอให้แนะนำตัวด้วยนะคะแต่ละท่านชื่ออะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ครับชื่อซินครับร้องนำแล้วก็แต่งเพลงครับ
ซิน ค่ะ
ครับผมนัทครับเล่นกีตาร์ครับผม
เล่นกีตาร์
อ๋อ
และทั้งสองคนนี้มาเจอกันได้ยังไงคะ
ก็ ซินไปทำงาน ทำ demo ที่ห้องอัดกับเพลงของตัวเองที่แต่งเก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วก็พี่ที่ห้องอัดเนี่ยเขารู้จักกับนัทก็เลยให้นัทมาอัดกีตาร์ให้
ค่ะ แล้วทำไมถึงคิดว่าอยากจะมารวมตัวกันล่ะคะ
เหมือนพี่ที่เขาแนะนำให้เรารู้จักกันเนี่ยเขาก็ สังเกตเห็นแล้วแหละว่าเราสองคนเนี่ยแบบมีแนวเพลงใช่แนวเพลง
น่าจะไปด้วยกันได้
ที่ฟังอะไรเงี้ยครับก็ใกล้ๆกัน
แล้วจริงๆแล้วแนวของ Singular นี่คือเป็นเพลงเบาๆสบายๆหรือว่าจริงๆแล้วมีแนวอื่นด้วยไหมคะ
จริงๆแล้วมันก็ เราบัญญัติขึ้นมาครับว่าเป็น Metro Acoustic ครับ
ใช่
Metro
มันก็ใช่มันจะแบบรวมๆระหว่างหลายๆแนวเพลง
อืม
ก็อย่างเพลงเบาๆอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็จะมี เพลงเมโลดี้ของซินเขาจะแต่งแบบเหมือนยุค 80 มาอะไรเงี้ยครับใช่มันก็เอาผมเอา
อืม
bebop แจ๊สอะไรเงี้ยมาใส่ในท่อนโซโล่อะไรเงี้ยครับผสมผสมกัน
ครับ
อ๋อ
ก็มีการผสมผสานของแนว
ไป
เท่ากับว่าเพลงจะมีความหลากหลายมากมาก
เพลงหลายๆเพลง
มากกว่าแนวเดียว
เลย ครับ
ใช่
อืมนะคะเห็นบอกว่าเพลงโด่งดังมากถึงเพิ่งได้รับรางวัลมาด้วยใช่ไหมคะสำหรับ
ครับผม
ใช่ครับ
รางวัลที่เพิ่งได้รับมาคือรางวัลอะไรคะ
ก็ล่าสุดคือ Nine Entertain
Nine Entertain นี่คือเป็นรางวัลที่เหมือนมหาชนเลยนะมีแต่คนโหวตเข้าไป
Award ครับ
อ่าใช
ให้ตอนนั้นที่ได้ยินสิคนพิธีกรเนี่ยเขาประกาศชื่อเราว่าเราได้เนี่ยรู้สึกไงบ้าง
่
ทั้งตกใจทั้งดีใจอะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นคือแค่ได้เข้าชิงเนี่ยก็แบบดีใจมากแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
อืมนะคะ
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้กับการทำงานการอยู่ก่อนหน้านี้4 ปีที่ยังไม่ได้ออกอัลบั้ม
อืม
กับตอนนี้พอเริ่มทำงานจริงจังแล้ว มีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่ ยังติดขัดอยู่ในใจอีกไหมฮะ ที่เป็นอุปสรรค
อืม
ก็ปัญหาไม่มีอะไรขนาดนั้นนะครับเราก็
อืม
มีความสุขกับการทัวร์คอนเสิร์ตการเล่นคอนเสิร์ตให้แฟนเพลงดูมีคนแบบ
อืม
ครับ
ชอบเพลงของเราร้องเพลงเราก็ดีใจมากๆ
อืม
ใช่ก็คงเป็นเรื่องของแบบการพัฒนาการไป
ครับ
อ่า
เรื่อยๆมากกว่าอืม้
โอ
ใช่
และอันนี้นี่คืออัลบั้มเต็มหรือยังคะหรือว่ายังเป็นซิงเกิลอยู่
ใช่ครับเป็นเราออกอัลบั้มเต็มได้สักประมาณกลางเดือนมีนาที่ผ่านมาครับ
อืมนะคะ
ใช่ก็มีทั้งหมด11เพลง
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับดีดี
เห็นบอกว่าแฟนๆก็ยังติดกับเพลงเบาๆอยู่อันนี้เรายังแบบว่านอกเหนือจากเพลงวันใช่ไหมคะวันนี้ที่เอามา
อืม ใช่ใช่ครับ
เรายังมีเพลงอื่นๆที่อยากจะนำเสนอในวันนี้บ้างไหมคะ
ก็มี Single ที่ต่อจากเพลงเบาๆอะครับชื่อเพลงว่าเพลงลอง
ลอง
ลองเป็นแนวไหนครับ
ใช่ก็ เป็นเพลงช้าๆเป็น
อืม
เพลงนี้มันจะพูดถึงเรื่องของการให้กำลังใจอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบมีความฝันมีเรื่องที่อยากทำ
อืม
แต่ว่ายังไม่เคยลองสักทีก็แบบอ่ะก็ลองซะอะไรประมาณ
อ๋อใช้
อ๋อ
นี้
โอกาสให้เป็นประโยชน์ลองซะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วนะคะเรามาพูดถึงโครงการของเรากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ
ครับผม
Singular เนี่ยเคยมีส่วนร่วมกับโครงการ To be Number One บ้างไหมคะ
ก็มีครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบอกโครงการของเราเนี่ยนะคะเราจะมีศูนย์
ใช่
Friend Corner ให้กับน้องๆเยาวชนเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
เข้าไปเรียนฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยอันนี้เนี่ยอยากจะให้ Singular ทั้งคุณซินและคุณนัทเนี่ยนะคะเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยให้มาร่วมกิจกรรมดีๆของเราอะค่ะ
ครับ
ครับก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมครับก็อยากให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับก็มาเรียนอะไรที่เราคิดว่าเหมาะกับตัวเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบก็
อืม
หาความรู้เพิ่มเติมดีกว่าครับ
อืมนะคะคุณนัทล่ะคะ
ก็เช่นเดียวกันครับก็ ใช้ ความสามารถของตัวเองนะฮะหาความสามารถของตัวเองให้เจอแล้วก็พัฒนาออกมาให้ได้ครับผม
ใช่ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Singular มากๆนะคะที่มาเยี่ยมเยียนรายการของเราขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค
ะ
มากเลยครับ
รับขอบคุณครับ
เอาละค่ะสุดท้ายเรามีดอกไม้สวยๆมอบให้ด้วยนะคะให้สองคนเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราทุกคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าใ
อย่าหวั่นไหว To be number one, to be number one. สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อยากให้ตอบตัวเองว่าชอบเป็นอะไร หาตัวเองให้เจอ แบบไหนนะที่เธอต้องการสานและต่อและเติมความฝัน ใฝ่รู้จริงจังและทำอย่างตั้งใจ ให้ถึงปลายทางที่เธอได้วางไว้ เมื่อชีวิตเธอนั้นไม่ได้เป็นของใคร ก็จงทำมันให้ดี To be number one, to be number one. อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว To be number one, to be number one. สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อุปสรรคนานาไม่ช้าก็พ้นไป ถ้าหัวใจเธอแกร่ง เข้มแข็ง